ภาษาจีนในไต้หวัน ประโยคสั้นๆ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่什么时候什么时候什么时候เมื่อไหร่จะกลับมา什么时候回来什么时候回来什么时候回来什么时候คือเมื่อไหร่回来คือกลับมา รวมกันก็เป็นเมื่อไหร่จะกลับมานะคะ กลับบ้านเมื่อไหร่ หรือว่าเมื่อไหร่จะกลับบ้านใช้คำเดียวกันนะคะ什么时候回家什么时候回家什么时候回家什么时候เมื่อไหร่回家กลับบ้าน เมื่อไหร่จะมา หรือว่าจะมาเมื่อไหร่什么时候要来什么时候要来什么时候要来什么时候เมื่อไหร่要来คือจะมาเมื่อไหร่ มาไต้หวันเมื่อไหร่ หรือว่ามาไต้หวันตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ什么时候来台湾什么时候来台湾什么时候来台湾什么时候เมื่อไหร่来台湾คือมาไต้หวัน จะไปเมื่อไหร่什么时候要去什么时候要去什么时候要去什么时候เมื่อไหร่要去จะไป要คือจะนะคะ จะเริ่มต้นเมื่อไหร่什么时候开始什么时候开始什么时候开始什么时候เมื่อไหร่开始คือเริ่มต้นจะเริ่มต้นเมื่อไหร่ วันเกิดเมื่อไหร่หรือว่าวันเกิดของคุณน่ะเมื่อไหร่什么时候出生什么时候出生什么时候出生出生ก็คือออกวันวันเกิดวันออกมานะคะ ไม่สบายตั้งแต่เมื่อไหร่什么时候生病什么时候生病什么时候生病生病คือไม่สบายเจ็บป่วย เงินเดือนออกเมื่อไหร่อ่ะคำนี้สำคัญ什么时候发薪水什么时候发薪水什么时候发薪水发แปลว่าออกหรือว่าแจก薪水ก็คือเงินเดือน水นะคะไม่ใช่สุยสุยเราจะไม่ออกสุยนะคะ จะออกไปข้างนอกเมื่อไหร่什么时候出去什么时候出去什么时候出去出去คือออกไปข้างนอก ทำงานเมื่อไหร่什么时候上班什么时候上班什么时候上班上班คือทำงานนะคะ มาถึงเมื่อไหร่什么时候到什么时候到什么时候到到คือถึง ส่งงานเมื่อไหร่什么时候发送作品发送แปลว่าส่งนะคะ作品แปลว่างานงานหรือว่าเป็นแบบชิ้นส่วนงานนะคะ什么时候发送作品什么时候发送作品。
ทำเสร็จเมื่อไหร่什么时候做好什么时候做好什么时候做好做好ก็คือทำเสร็จ ทำเสร็จหมดเมื่อไหร่ อันนี้เพิ่มคำว่าหมดเข้ามานะคะ什么时候做完什么时候做完什么时候做完做完แปลว่าทำเสร็จหมดนะคะ จะมาถึงเมื่อไหร่什么时候会到什么时候会到什么时候会到会到แปลว่ามาถึงนะคะ เมื่อไหร่จะเปลี่ยนแปลง หรือว่าเปลี่ยนนิสัย หรือว่าเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างนะคะ什么时候会改什么时候会改什么时候会改会改แปลว่าเปลี่ยน พูดจีนไต้หวันเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่國語คำนี้เป็นภาษาประจำชาติของไต้หวันนะคะ什么时候会讲国语什么时候会讲国语什么时候会讲国语กลับเมืองไทยเมื่อไหร่什么时候回泰国什么时候回泰国什么时候回泰国泰国คือประเทศไทยเมืองไทยนะคะ回คือกลับ เมื่อไหร่จะไปเที่ยว什么时候要去玩什么时候要去玩什么时候要去玩要去玩คือไปเที่ยวนะคะ เมื่อไหร่จะพาฉันไปเที่ยว什么时候要带我去玩要带ก็คือพานะคะ我ฉัน去玩คือไปเที่ยว什么时候要带我去玩什么时候要带我去玩เมื่อไหร่จะไปเที่ยวกับฉัน อันนี้ถามเขาเวลาว่าเอออยากชวนเขาไปเที่ยวนะคะ什么时候要跟我去玩什么时候要跟我去玩什么时候要跟我去玩要跟我คือกับฉันนะคะ เลิกงานเมื่อไหร่什么时候下班什么时候下班什么时候下班อ่ะคำนี้ใช้บ่อย เมื่อไหร่จะนอน什么时候要睡觉什么时候要睡觉什么时候要睡觉睡觉นะคะไม่ใช่睡觉เนาะ。